คุณเชื่อไหมว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเมืองหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เป็นทศวรรษ แต่เป็นทุกๆปี นั่นก็คือนครโฮจิมินห์ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามในปัจจุบัน แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าเมืองแห่งนี้เคยผ่านช่วงเวลาสงครามอันโหดร้ายมาแล้ว จากเมืองที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังสงคราม นครโฮจิมินห์ได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง กลายเป็นหัวรถจักรทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศ และมีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตการค้าและนวัตกรรมสัญลักษณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งตึกระฟ้าทันสมัยเขตเมืองนานาชาติ รถไฟฟ้าใต้ดินสายแรก และโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายตัวมากขึ้น เมืองนี้ยังเป็นศูนย์กลางของสตาร์ทอัพและเทคโนโลยี ที่รวบรวมบริษัททั้งในและต่างประเทศนับพันแห่ง พร้อมกับชุมชนคนรุ่นใหม่ที่มีพลังและความคิดสร้างสรรค์ในเวลากลางวัน นครโฮจิมินห์ขับเคลื่อนด้วยจังหวะที่รวดเร็วของเศรษฐกิจและธุรกิจ ส่วนในเวลากลางคืนเมืองจะส่องสว่างด้วยชีวิตทางวัฒนธรรม ความบันเทิง และบริการที่ไม่เคยหลับไหลการเดินทางจากสงครามการฟื้นฟูจนถึงการพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้เอง ที่ทำให้นครโฮจิมินห์กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิต ความแข็งแกร่งและความใฝ่ฝันของเวียดนามในการก้าวสู่เวทีโลกในสายตาของมิตรประเทศ